เชื่อว่าเด็กสายวิทย์ทุกคนต้องรู้จักสมการเหล่านี้เป็นอย่างดี เพราะมันคือสมการที่ใช้สำหรับคำนวณความเร่งคงที่ในวิชาฟิสิกส์ แต่พวกเราเคยรู้กันบ้างหรือเปล่าว่าสมการเหล่านี้มีที่มาอย่างไร ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับสมการความเร่งคงที่ไปด้วยกัน ก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้พื้นฐานกันนิดนึง มาดูความแตกต่างระหว่างระยะทางกับการกระจัด ระยะทางคือระยะทั้งหมดที่วัตถุเดินทางไปได้ มีปริมาณเป็นสกาลาร์คือมีแต่ขนาด ส่วนการกระจัดคือระยะที่วัตถุเปลี่ยนตำแหน่งจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้าย มีปริมาณเป็นเวกเตอร์ คือมีทั้งขนาดและทิศทาง พอแยกความแตกต่างได้แล้วก็มาดูความเร็วกันเถอะ ความเร็วคือตำแหน่งที่เปลี่ยนไปหรือการกระจัดภายในช่วงเวลาหนึ่ง จะพูดว่าเป็นอัตราการเปลี่ยนของตำแหน่งก็เป็นได้ มันสามารถเขียนในรูปสมการได้ว่า v เท่ากับ s ส่วน t เนื่องจากการกระจัดเป็นเวกเตอร์ ความเร็วจึงเป็นเวกเตอร์ไปด้วย มาต่อกันที่ความเร่งกันดีกว่า ความเร่งคือความเร็วที่เปลี่ยนไปภายในช่วงเวลาหนึ่ง หรืออัตราการเปลี่ยนแปลงของความเร็ว เขียนเป็นสมการได้ว่า a เท่ากับ v ลบ u ส่วนด้วย t ด้วยความที่ความเร็วมีทั้งขนาดและทิศทาง ดังนั้นไม่ว่าความเร็วจะเปลี่ยนแค่ขนาด แค่ทิศทาง หรือทั้งสองอย่าง ก็ถือว่าเกิดความเร่งได้ทั้งนั้น ตัวอย่างความเร่งคงที่ในชีวิตจริง ก็คงหนีไม่พ้นความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วง ซึ่งเป็นค่าธรรมชาติที่มีค่าคงที่อยู่ที่ประมาณ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ไอ้เจ้าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงเนี่ย มันจะเป็นเร่งให้วัตถุต่างๆ เคลื่อนที่ไปยังพื้นโลก เช่น ถ้าเราปล่อยวัตถุลงจากที่สูง วัตถุก็จะดิ่งลงด้วยความเร่งคงที่ไปยังพื้นโลก เหมือนกับแอปเปิลที่หล่นลงใส่หัวนิวตัน ผู้ค้นพบกฎของแรงโน้มถ่วง พอเข้าใจพื้นฐานแล้วก็มาพิสูจน์สมการกันเถอะ มาดูที่สมการแรกกัน v เท่ากับ u บวก at สมการนี้เป็นแค่การจัดรูปใหม่ของนิยามความเร่งเท่านั้น ด้วยการคูณด้วย t ทั้งสองฝั่ง แล้วบวกด้วย u อีกทั้งสองฝั่ง จากนั้นก็กลับด้านสมการก็จะได้ v เท่ากับ u บวก at มาถึงสมการที่ 2 สมการของความเร็วเฉลี่ย อันนี้ก็ตรงไปตรงมานะคะ เป็นแค่การหาค่าเฉลี่ยธรรมดาธรรมดา ก็จากค่าเฉลี่ยเท่ากับผลรวมของข้อมูล หารด้วยจำนวนของข้อมูล เราก็จะได้ความเร็วเฉลี่ยว่าความเร็วต้นบวกความเร็วปลายหาร 2 นั่นเอง สมการที่ 3 นี้อาจจะดูยุ่งยากสักนิดนึง แต่ใจเย็นๆแล้วมาดูกันทีละขั้นตอนนะคะ เมื่อความเร่งคงที่ทำให้เราทราบความเร็วเฉลี่ย ซึ่งเท่ากับการกระจัดส่วนเวลา จากนั้นคูณด้วย t ทั้งสองฝั่งก็จะได้ s เท่ากับ v เฉลี่ย t แล้วตั้งให้เป็นสมการหมายเลข1แทน v เฉลี่ยด้วย v บวก u ส่วน 2 แล้วใส่ลงไปในสมการที่ 1 ก็จะได้ s เท่ากับ v บวก u ส่วน 2 คูณด้วย t มาในที่สุด สมการที่ 4 v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก 2as เริ่มจากการนำสมการที่แล้ว s เท่ากับ u บวก v ส่วน 2 คูณด้วย t ตั้งให้เป็นสมการที่ 1 และก็นำสมการความเร่งไปแก้หาเวลา ก็จะได้ t เท่ากับ v ลบ u ส่วน a แล้วตั้งให้เป็นสมการหมายเลข 2 แทนสมการที่ 2 ลงไปในสมการที่ 1 ก็จะได้ตามนี้ จากนั้นก็ใช้คณิตศาสตร์จัดรูปไปเรื่อยๆ จนได้ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก 2as ในที่สุด มาถึงสมการสุดท้ายกันแล้วนะคะ แถมยังใช้บ่อยซะด้วย s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลังสองคราวนี้เราจะมาพิสูจน์กันด้วยกราฟ มาดูกันที่กราฟความเร็วกับเวลากันดีกว่ากำหนดให้ u ไม่เท่ากับ 0 ตำแหน่งของมันจึงถูกเลื่อนขึ้นมานิดหน่อยในแกน y และความชันของกราฟความเร็วกับเวลาก็คือความเร่ง และเนื่องจากความเร่งมันคงที่ ความชันจึงเป็นเส้นตรง ส่วนพื้นที่ใต้กราฟของกราฟนี้ก็คือการกระจัด และพื้นที่ใต้กราฟหาได้จากการนำพื้นที่สี่เหลี่ยมมาบวกด้วยพื้นที่สามเหลี่ยมดังรูป ซึ่งพื้นที่สี่เหลี่ยมหาได้จากความกว้างคูณความยาว เราจึงได้พื้นที่ส่วนนี้มาว่า ut ส่วนพื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงใช่ไหมคะ เราจึงได้พื้นที่ส่วนนี้มาว่า1ส่วน2คูณ t คูณด้วย v ลบ u แต่รูปของมันยังไม่น่าพอใจ เราก็เลยกำหนดให้สมการนี้เป็นหมายเลข 1 ไว้ก่อน จากนั้นนำ v เท่ากับ u บวก at มาลบด้วย u ทั้งสองฝั่งจนได้ v ลบ u เท่ากับ at แล้วนำ v ลบ u เท่ากับ at เนี่ยไปแทนลงไปในสมการที่ 1 จนได้พื้นที่สามเหลี่ยมว่า1ส่วน2คูณ t คูณ at หรือ1ส่วน2 at กำลังสอง เสร็จแล้วก็นำพื้นที่สามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมมาบวกกัน จนได้สมการการกระจัดว่า s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลังสองนั่นเอง หลายคนคงเกิดคำถามขึ้นมาว่า แล้วถ้าความเร่งไม่คงที่ล่ะ จะยังใช้สมการพวกนี้ได้อยู่หรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ค่ะ ถ้าความเร่งไม่คงที่ อัตราการเพิ่มหรือลดของความเร็วและการกระจัดก็จะไม่แน่นอน กราฟก็จะซับซ้อนขึ้น เราจึงต้องแยกคิดข้อมูลในแต่ละช่วงเวลา หรือใช้แคลคูลัสในการเข้าช่วยในการแก้ปัญหาแทน ไหนๆก็เรียนมาตั้ง 5 สมการแล้ว เรามาฝึกใช้สักข้อกันดีกว่า มาดูตัวอย่างนี้กัน ตัวอย่างนี้นำมาจาก 9 วิชาสามัญปี 58 โจทย์มีอยู่ว่า ดีดมวลก้อนหนึ่งขึ้นไปในแนวดิ่งด้วยความเร็วต้น 7.0 เมตรต่อวินาที มวลก้อนนี้จะขึ้นไปได้สูงสุดกี่เมตรจากจุดที่ดีด แล้วก็มี choice มาให้ 5 ตัวเลือก ดังที่แสดงบนหน้าจอ ก่อนจะเริ่มทำเรามาวางแผนกันก่อน วิธีทำโจทย์ฟิสิกส์มีอยู่ 5 ขั้นตอน ได้แก่วาดรูปคร่าวๆ ระบุสิ่งที่เรารู้และเราต้องการ กำหนดสมการที่จะใช้ จากนั้นก็นำสิ่งที่รู้ไปแก้สมการ แล้วค่อยตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ มาดูทีละขั้นตอนกัน ขั้นแรกให้วาดรูปคร่าวๆ ขั้นนี้เราจำเป็นต้องทำเพื่อดึงสิ่งที่อยู่ในหัวออกมาให้ชัดเจนมากขึ้น ควรวาดด้วยรูปร่างง่ายๆอย่างวงกลมหรือสามเหลี่ยม โจทย์บอกว่าดีดมวลขึ้นไปด้วยความเร็ว 7 เมตรต่อวินาที ก็วาดลูกศรบอกทิศทางและขนาดของความเร็วลงไป และเราต้องรู้เองว่าถ้ามวลถูกดีดขึ้นไปตรงๆ มันจะถูกความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงชะลอให้ช้าลงเรื่อยๆ จนหยุดหรือความเร็วเป็นศูนย์ในที่สุด ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดสูงสุดที่โจทย์ถามหา ก่อนที่มวลจะเปลี่ยนทิศทางและดิ่งลงกลับมาที่เดิม ขั้นที่ 2 ระบุสิ่งที่เรารู้จากโจทย์ ความจริงแล้วโจทย์ให้มาแค่ความเร็วต้นของมวล แต่เราต้องรู้เองว่ามันมีความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงอยู่ด้วย ซึ่งมีทิศทางตรงกันข้ามกับความเร็วต้น มันจึงมีค่าเป็นลบ และเรารู้ว่าณจุดสูงสุด มวลจะโดนความเร่งชะลอจนหยุดนิ่ง ความเร็วจึงเป็นศูนย์ พอระบุสิ่งที่รู้หมดแล้ว เราก็เขียนสิ่งที่เราต้องการจะหา นั่นก็คือความสูงของมวลนั่นเอง พอเราระบุข้อมูลเรียบร้อยปุ๊บ แล้วก็มาเลือกสมการที่จะใช้แก้ปัญหากันเถอะ เราจะใช้ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก 2as เพราะมันมีตัวแปรที่เราไม่รู้เพียงอันเดียว ซึ่งเป็นตัวแปรที่เราต้องการจะหาพอดี ขั้นตอนที่ 4 แทนค่าลงไปในสมการ เวลาจะแก้สมการฟิสิกส์ แนะนำว่าควรคำนวณหน่วยลงไปด้วย มันจะช่วยให้เราไม่สับสนในกรณีที่โจทย์มีความซับซ้อนมากกว่านี้นะคะ จากนั้นเราก็ใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์แก้สมการไปเรื่อยๆ หน่วยก็สามารถตัดกันเองได้ จนได้คำตอบว่า 2.5 เมตรในที่สุด ส่วนขั้นตอนที่ 5 นั่งดูว่าคำตอบที่เราได้มามันสมเหตุสมผลหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นไปได้อยู่นะคะ ตัวเลขคือไม่ติดลบ แล้วก็เป็นค่าที่ไม่มากและไม่น้อยเกินไป ดังนั้นโจทย์ข้อนี้จึงตอบข้อคอควายนั่นเอง จากที่เราพูดกันมาทั้งคลิป ก็อยากแสดงให้ทุกคนเห็นนะคะว่า สูตรทั้งหลายในวิชาฟิสิกส์ที่ดูยุ่งยากนั้น จริงๆแล้วมันมีที่มาแสนเรียบง่ายอย่างคาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ แค่เอาสมการนิยามมาเปลี่ยนรูปไปมา หรือนำมาประกอบกันใหม่ ก็ได้สมการที่เราใช้กันแล้วนะคะ แต่ทั้งนี้เราก็ควรจำให้ได้ทั้ง 5 สมการอยู่ดี เพื่อความรวดเร็วในการใช้งาน สุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามจนจบคลิป ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือจะติดตามต่อที่แฟนเพจ Yaksorn ได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ